สวัสดีครับผม NineT พาเที่ยว channel นะคะที่นี่มีบริการล่องเรือด้วยนะครับ ตามป้ายนี้เลยนะฮะ อันนี้ผมก็ยังอยู่ในส่วนของท่าเรือพลนะครับ นี่นะฮะ กุ้งตัวใหญ่ๆโตๆนะฮะกล่องละ99นะครับนี่ครับตามราคาเลยครับ นี่ก็น่ากินนะฮะเพื่อน ชิ้นละ10 บาทเองนะครับ นี่ก็อาหารทะเลนะฮะ นี่ก็น้ำผลไม้นะครับ นี่ไข่หมึกย่างนะครับ แต่ตอนนี้ออกเรือไม่ได้นะฮะน้ำแห้งครับ ถ้าจะมานั่งเรือนะฮะต้องมาตอนน้ำขึ้นนะครับ นี่บรรยากาศด้านบนนะฮะอันนี้ผมอยู่ในส่วนของด้านล่างนะครับ ด้านบนชายทะเลเป็นอย่างนี้นะครับนู่นนะครับ มองไปไกลนู่นนะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมากันนะครับ นี่นะ ดูตามเดินตามนะครับนี่ค่ะ นี่หอยกลมเลยครับ นี่ทุเรียนก็มีนะครับข้าวผัดทะเลก็มีนะครับ นี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับน้ำลำไยนะฮะ
ยังไม่เคยกินเลยร้าน
เออ เพราะว่าค่อยคุยกัน มีของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ
ย่างไหมจ้า
นี่ก็น่ากินนะครับหมึกย่างมีไข่ด้วยนะครับ ออสตินซีฟู้ดนะฮะ
เอาจะไม่เอาแก้วมาหรอ
พกเงินมาให้เต็มกระเป๋าเลยนะครับเพื่อนๆ ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ตัวใหญ่อยู่ตัวเดียว
ไม่ ไม่
สายตรงนี้ไม้ละ40 ไข่50
อ๋อที่เคี้ยวไปขอดฟัน